สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ หมูตุ๋นซี่โครงอ่อนกันดีกว่านะครับผมก็นี่เลยนะครับ หมูซี่โครงอ่อนเราใช้ห้าขีดหรือครึ่งกิโลนะครับ ก็ล้างให้สะอาดนะแล้วก็วัตถุดิบก็จะมีนี่นะครับหอมหัวใหญ่สองหัวนะครับรากผักชีสักห้ารากนะครับแครอทหนึ่งหัวนะครับมีเบกกิ้งโซดานะครับ มีซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย นะครับ กระเทียม เกลือนะครับ ใบกะวานหรือว่าเบลีฟนะครับ พริกไทยดำนะครับขาดไม่ได้เพราะว่าเราจะทำกระดูกซี่โครงอ่อนตุ๋นพริกไทยดำนะครับและก็น้ำนะครับโอเค ก็ เดี๋ยวเราจะใช้นี่นะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ สักปลายช้อนนะฮะ มานี้นะครับผม เอาหมัก หมูไว้นะครับให้ ให้หมูมันนุ่มแล้วเวลาเราเอาไปต้มเนี่ย มันก็จะแบบ มันจะร่วนเร็วนะครับ เนื้อมันจะนุ่มแล้วก็ มันจะเปื่อยเร็วนะฮะ โอเค หมักทิ้งไว้ก่อน แล้วก็แครอทนะครับ หั่น กลมๆสองตัวนี้นะครับแครอทกับ หอมหัวใหญ่นี้นะครับมันจะช่วยเรื่อง เพิ่มความหวาน นะครับให้กับน้ำซุปของเรานะ ไปเลย หอมหัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวรากผักชีนะครับตำสักหน่อยนะ ทุบๆนิดนึง จบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใช้ ใบกระวานนะครับสัก สองสาม ใบนะครับ พริกไทยดำนะครับ หนึ่งช้อนนะฮะ หนึ่งช้อนเผื่อๆไปนิดนึงนะครับผม ขออนุญาต มาตำข้างๆแล้วกันนะครับ ตำแค่ ให้แตกไม่ต้องละเอียดมากนะครับพริกไทยดำ นี่นะครับตำให้ความละเอียดประมาณนี้ก็พอนะครับ แล้วก็มาใส่ในหมูเลยนะครับหมักไว้ นะครับ แล้วก็เกลือนะครับเกลือประมาณเกลือป่นประมาณปลายช้อนนะครับ กระเทียมนะครับกระเทียมเราก็บุบๆซะหน่อยนะ นี่นะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะ ปรุงรสไปในหมูเลยนะครับ ง่ายดี ซอสฝาเขียวนะครับหนึ่งช้อนเราใช้ช้อนยาวนะฮะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนเช่นกันนะครับ น้ำมันหอยหนึ่ง มันหอยสองช้อนนะครับผม หมักกระดูกหมูนะครับ ทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับแล้วแต่ว่ามีเวลามากน้อยแค่ไหน นะครับระหว่างนี้ก็ เรา หมักทิ้งไว้นะครับปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปต้ม น้ำซุป นะครับ นี่นะครับระหว่างที่เราหมักหมูนะครับเราหมักได้ประมาณเกือบสิบห้านาทีละเราก็เอาพวก ผักนะครับหัวหอมต้นหอม แครอทนะครับ เอามาคั่ว คั่วไฟนะครับ เปิดไฟอ่อนๆนะครับ เอามาคั่วให้โดนความร้อนแป๊บเดียวนะไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาหมูลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำเราไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะครับก็ใส่หมูลงไปก่อน นะครับเอาไปคั่วนิดหนึ่งแล้วก็เอาน้ำลงไปนะครับ คั่วให้พอหมูมันหอมนะครับ ให้หมูมันตึงนิดๆนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ลงน้ำนะฮะ แล้วก็เร่งไฟแรง ตั้ง น้ำให้มันเดือดนะครับ พอน้ำเดือดปุ๊บเราค่อย ลดน้ำลงมาเป็น เอ่อ ลดไฟนะครับ ลงมาเป็นไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ตุ๋น อ่อนๆนะครับ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนจนหมูมัน นุ่มนะครับ เนาะ เหมือนหมูตุ๋นนะครับผม ก็ถ้าตุ๋นแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆสัก ครึ่ง อ่า อย่างน้อยๆสักห้าสิบนาทีนะครับ ถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เวลาช่วงที่เราตุ๋นเราก็ต้องปิดฝาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ เอ่อ เนื้อมันจะได้นุ่มเร็วขึ้นนะครับ แต่ก่อน ตอนที่เราใส่น้ำนะครับ ก่อนที่รอน้ำมันเดือดยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องปิดฝานะครับ อันนี้เห็นไหมครับ หมูมันเริ่มตึงแล้วเริ่มหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตรนะครับ ให้ รอให้ น้ำมันเดือดนะครับผม เดี๋ยวเราจะช้อนพวกฟองพวกอะไรออกก่อน แล้วเราค่อยตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะครับ เราก็จะปรุงรสเพิ่มด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา ดูกันอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับเรา ต้องตักพวกฟองแบบนี้ออกด้วยนะครับ เพราะว่า มันเป็นของเสียเนาะ จากกระดูกหมูจากอะไรเงี้ยนะ จากผัก แล้วเดี๋ยวถ้าเราไม่ตักออกมาจะกลายเป็นน้ำมันข้างหน้านะครับ ถ้าอยากให้ พวกน้ำตุ๋นเราเนี่ย ใสๆหน่อยนะครับ ก็ตักทิ้งไป แต่ถ้าใครชอบ กินพวกแบบน้ำหน้ามันๆก็ไม่ต้องตักออกก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำให้ตักออกจะดีกว่า เนาะ ฝนมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ จากตรงนี้นะครับเราใช้ ไฟอ่อนนะครับผม ตุ๋นไปจนน้ำมัน ลดลงอีกนะครับ ลดลงให้เหลือสัก เอ่อ เท่าไหร่ดี ลดลงอีกสักสองข้อนิ้วนะครับ เราถึงจะปิดฝาเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราปิดฝาปุ๊บ เวลาแรงดันไอน้ำมันพุ่งขึ้นอะไรเงี้ย มันจะทำให้ น้ำมันล้นออกนะครับผม โอเค เราตุ๋นแบบอ่อนๆอย่างนี้ไปก่อนนะ ไม่ให้น้ำมันแห้งลงอีกสักพักนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราถึงจะมา เอ่อ เขาเรียกว่าไง มาปิดฝามันนะครับ แล้วชิมน้ำนิดนึงนะครับ อืม เราเติม ตาลปี๊บนะครับ ไปสักหนึ่งช้อน นะ ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับผม ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับตอนนี้คือ น้ำมันเริ่มลดแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับถ้าใครชอบสีให้มันเข้มกว่านี้นะครับเติมซีอิ๊วดำลงไปสักปลายช้อนนะครับถ้าไม่ต้องการสีเข้มมากเนี่ยก็เป็นซีอิ๊วหวานแทนก็ได้นะครับผมอันนี้เราจะ เติมซีอิ๊วหวานนะครับ เนี่ยเพื่อสีมันสวยงามกว่านี้นะครับลงไปสักประมาณปลายช้อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ พอเราคนปุ๊บเนี่ยสีมันก็จะเข้มขึ้นเห็นไหมครับ เดี๋ยวพอมันงวดปุ๊บเนี่ยสีมันก็จะเข้มกว่านี้อีกนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่ารสชาติเนี่ย จะยิ่งเข้มข้นยิ่งกว่านี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยมัน รสชาติมันอาจจะยัง ไม่เข้าที่นะครับเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มตุ๋นไปได้ประมาณยี่สิบนาทีเองนะครับ ตอนนี้ ระดับน้ำเห็นไหมครับว่าน้ำมันลดลงประมาณนี้ละ เราไม่ต้องรอให้ถึงสองข้อนิ้วแล้วเราก็ ปิดฝาไปเลยนะครับช่วงนี้ แล้ว เดี๋ยวเราตุ๋นไปตุ๋นไปเรื่อยเลยนะครับสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะเนื้อมันจะได้นุ่มแล้วก็น้ำมันก็จะได้แห้งมันจะได้เข้มข้นยิ่งกว่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอครบเวลาปุ๊บเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ตุ๋นมาแล้วนะครับเกือบชั่วโมงนะครับ เสียงฝนดังหน่อยนะครับก็พยายามฟังหน่อยละกันอันนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ว่าเนื้อตุ๋นเราสีสวยมากนะครับผม กระดูกอ่อน กรุบกรับมาก เนื้อนุ่มนะครับแล้วก็มีกระดูกอ่อนให้ ให้เราแบบเคี้ยวเล่นด้วยนะครับส่วนพวก พวกผักพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะตักออกนะครับเราก็จะเหลือแต่เนื้อกับน้ำซุปน้ำซุปก็จะค่อนข้างเข้มข้นนะครับตัว หมูตุ๋นเนี่ยเราไปทานกับบะหมี่ได้นะครับหรือว่าเอามาทานเล่นก็ได้ใส่ในเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าก็ได้นะครับผม โอเค มาชิมรสหน่อยนะครับ อืม น้ำซุปเข้มข้นมากนะครับ เอาไปทำบะหมี่แห้งหมูตุ๋นพริกไทยดำได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเดี๋ยวเรา มาให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่าน่ากินมากนะครับผมเมื่อกี้เราชิมไปแล้วชิ้นหนึ่งนะครับอร่อยมาก โอเค ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้เสียงฝนค่อนข้างดังนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ